สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับเพจ VG Card Shop นะก็ วันนี้นะครับก็จะมาพบกับคอลัมน์แชมเปี้ยนเด็กนะครับนะอ่าก็สามารถสั่งซื้อสินค้านะครับ หรือว่าสนับสนุนช่องของเราได้ในเว็บ vgcardshop dot com นะหรือว่าทักเข้าไป พูดคุยกันได้ในเว็บไซต์นะหรือว่าใน Facebook นะหรือว่าใน ไลน์ นะครับ ไลน์ at vgcardshop นะสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทางนั้นได้เลยนะครับ vgcardshop dot com นะครับ โอเคนะก็ มี deck Glory Maelstrom นะครับ อันนี้ก็จะเป็น deck แชมเปี้ยนนะของงานซัปโปโร สองพันสิบเก้า นะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงที่ออกของ อี บี ศูนย์ แปด ใหม่ๆเลยนะครับ กับ Glory Maelstrom ที่มีความสามารถในการ จะต้องการ์ดจากมือได้เพียง หนึ่งใบเท่านั้นนะครับนะแล้วก็ห้าม intercept ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดใน soul เรามีคำว่า Maelstrom อยู่เนี่ยก็จะได้ ทั้งหมดนะแถวหน้าทั้งหมดจะได้บวก power อีก หนึ่งหมื่น นะครับ แต่ส่วนมากก็เห็นเห็นเห็นคนเล่นกันก็ ก็เปิดตั้งแต่ทีแรกเลยนะ แต่ถ้าเกิด Maelstrom ride ทับ Maelstrom เนี่ยก็จะได้บวก power หมื่นหนึ่งด้วยเนี่ยก็เรียกว่า จบค่อนข้างจะได้ง่ายๆเลยนะครับนะ อ่ะอันนี้ Maelstrom นะเป็น Glory แล้วก็ต้องมี Maelstrom ร่างแรกนะครับ Maelstrom ร่างแรกเนี่ยก็คือเมื่อ rear guard ของเรานะตี hit vanguard นะถ้าเป็นการต่อสู้ครั้งที่สามหรือสี่นะ turn นั้นนะครับทิ้งการ์ดสองใบและ stand unit นี้ได้นะครับก็เรียกว่าทิ้งสองแล้วก็กลับมาสอง drive คืนมาได้เหมือนกันนะแต่บังคับนะจะต้องครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่จะต้องฮิตเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับกับ Riptide Dragon นะ ในการโจมตีนะจะต้องตีครั้งที่สี่นะต้องตีครั้งที่สี่เท่านั้นนะครับทั้งสี่หรือมากกว่าเท่านั้น แล้วก็เมื่อตีครับจะได้ power บวกอีก สองหมื่น นะเรียกว่าเป็นตัวตีตีที่แรงมากๆเลยนะ สามหมื่นสองพัน นะถ้าเกิดเจอ deck deck protect นะขอการ์ด สองหมื่นห้าพัน เลยนะตีใบเดียวเนี่ยการ์ด สองหมื่นห้าพัน เรียกว่า กันยากมากๆเลยนะในการถ้าเกิดยิ่งใช้กับ Maelstrom เนี่ยฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสการ์ดได้แค่ พี จี อย่างเดียวนะการ์ด สองหมื่นห้าพัน นี่ยากมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเจอ deck Force นะ deck Force ก็ขอแค่ สองหมื่น นะก็มีโอกาสใช้ ใช้ heal การ์ดได้นะครับอันนี้เกรดสามทั้งหมดของเรานะต่อไปเป็นเกรดสองนะครับนี่เกรดสองมีอยู่สามแบบนะครับ เกรดสองใบแรกนะครับกับอัลกอสนะครับอัลกอส แล้วก็มี Tidal Assault นะครับแล้วก็ Coral Assault นะครับ อัลกอสนะกับความสามารถเมื่อตีนะเมื่อตี จะเปิดจะได้ stand นะเมื่อตีครั้งแรกนะ stand แล้วเกิดไปอยู่ในช่อง van เนี่ยตีเป็นครั้งที่สองหรือมากกว่านะเขาบายบาร์หนึ่งโซหนึ่งก็ stand rear guard ของเราได้นะครับ ต่อไป Coral Assault นะครับ เป็นตัวใหม่นะที่มาในชุดศูนย์แปดนะครับเมื่อ เมื่อตีนะถ้า unit ที่ที่ rest อยู่นะมีสี่ใบใบอื่นสี่ใบหรือมากกว่านะได้บวก power อีก หมื่นห้าพัน เป็นตัวที่ตีพลังกันง่ายๆนะครับแล้วก็เมื่อจบ turn นะครับถ้าใน turn นี้มีการโจมตีสี่ครั้งหรือมากกว่านะนำเข้าสู่ soul เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะได้เติม soul ด้วยนะครับได้จั่วคืนด้วยนะครับได้พลังด้วยเรียกว่าครบเครื่องไปกว่านี้ cost ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับ ต่อไปครับกับ Tidal Assault นะครับจ่าย soul หนึ่งนะครับ stand unit นี้นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นการโจมตีครั้งที่สองหรือมากกว่าก็จะโดน power ลด ห้าพันนะมันไม่ได้บังคับนะว่าจะตีครั้งแรกนะอาจจะใช้ครั้งแรกนะด้วยการใช้ของอัลกอสนะเพราะอัลกอสบังคับว่าครั้งแรกแต่นี้ใช้ครั้งที่สองได้นะแต่ลด power ห้าพัน นะครับ ต่อไปครับกับ Will Assault นะ เกรดหนึ่ง Will Assault กับนิโคลอสนะครับนิโคลอสเนี่ยเป็นตัวที่เอาไปหาอัลกอสนะเป็นตัวที่เปิด เปิดเจ็ดใบบนสุดของกองครับหาอัลกอสหนึ่งใบขึ้นมือเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ก็ได้ power บวก สามพัน แทนเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวหาของกันง่ายๆเลยนะครับอีกใบหนึ่งครับกับ Will Assault นะครับ เก่งทั้งเป็น van เก่งทั้งเป็น rear นะเป็น van เนี่ยจ่ายหนึ่ง counter blast ได้จั่วหนึ่งใบแล้ว call การ์ดจากมือลงช่อง rear guard ได้การ์ดที่ call เนี่ย call เกรดสามได้นะเพราะว่ามันเกรดหนึ่ง ride ทับเกรดสองเนี่ยสามารถที่จะ call Riptide Dragon ลงมาแล้วตีอัดติถ้าเกิดถึงสี่ wave นี่ติดอัดตีตั้งแต่ต้นเกมได้เช่นกันนะครับ ยิ่งยิ่งถ้าเกิดเพราะว่าเนี่ยนะตีมันก็จะทำสี่ wave ได้ง่ายๆนะ wave ที่สี่ก็จะอัด Riptide Dragon นี่ดัน damage เขาขึ้นสุดจอได้ตั้งแต่ต้นต้นเกมเลยนะครับ แล้วก็อีกสองใบนะครับก็เป็น Calm Assault กับเพนกวินสัญญาณไฟนะ Calm Assault เนี่ยบอกว่าเมื่อ unit นี้ unit ของคุณโจมตีนะเมื่อ unit ของคุณโจมตีใครก็ได้นะ ถ้าเป็นการต่อสู้ครั้งที่สามหรือสี่ใน turn นั้นจ่าย soul หนึ่ง unit นั้นจะได้บวก power ห้าพัน จนจบการต่อสู้นะเรียกว่า จ่าย soul บวกบวกกันง่ายๆเลยบวกให้ใครก็ได้นะเรียกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเองไปบุกนะเมื่อ unit ของคุณโจมตีนะต่อไปครับกับเพนกวินสัญญาณไฟนะ rest หนึ่งใบนะ ตัวแถวตั้งเดียวกันจะได้บวก power ห้าพัน นะครับแล้วก็เมื่อ unit อื่นโจมตีนะแล้วถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่สี่ ใน turn นั้นจะ retire unit นี้ได้หงาย damage นะครับก็เอาไว้ rest นะแล้วบวก power ให้ Tidal นะ แล้วบวก power ได้นะครับหรือว่า หรือว่าจะเอามาหงาย damage ก็ได้อีกเช่นกันนะอันนี้ก็เป็นตัวสารพัดประโยชน์เหมือนกันนะบวก power นะเพราะยังไง ขอแค่ตีเข้าอะนะ deck deck Aqua Force อะขอแค่ตีเข้าขอแค่ตีถึง นะ ฝ่ายตรงข้ามการ์ดได้แค่ใบเดียวเท่านั้นถ้าเกิดทำให้การ์ดหมื่นได้เนี่ยโอกาสที่จะการ์ดได้เกรดสองได้เนี่ยยากมากถ้ายิ่งถ้าการ์ดทำให้การ์ดต้องการ์ดได้หมื่นห้าเนี่ยโอ้โห บังคับเลยนะจะการ์ดได้เกรดศูนย์อย่างเดียวนะครับ โอเค trigger ที่เขาใช้นะเขาใช้ Critical แปดใบนะครับ Critical แปดใบนะ ก็ลองไปปรับกันดูได้นะแต่ อันเนี้ยมันเป็นงาน สองพันสิบเก้า ต้นปีนะเขาใช้ Critical แปดใบแต่ คนเล่นหลังๆนะเล่นท้ายท้ายปีเนี่ยเขาปรับเป็น front trigger หรือว่าเป็น trig สมดุลกันนะครับแต่เขาไม่ชนะนะ อันนี้ชนะเป็นแชมเปี้ยนนะก็ลองไปพิจารณาปรับเล่นอะไรดูยังไงได้ตามสะดวกเนอะไม่มีกฎห้ามตายตัวนะครับ deck นี้เนี่ยถ้าจะจัดเนี่ยใช้ของ ที ดี นะ ที ดี สองกล่องนะครับใช้ของ อี บี ศูนย์ สอง นะสี่กล่องแล้วก็ อี บี ศูนย์ แปด สี่กล่องนะครับในช่วงต้นๆของภาค V ก็ยังใช้ของจัดง่ายกันอยู่เนอะก็สามารถซื้อได้ในเว็บ vgcardshop dot com เลยนะครับ deck นี้ก็เป็น deck ตีทำ wave นะตีทำรอบลองไปดูคลิป คลิปก่อนๆก็ได้นะมีตัวอย่างที่เป็นวิธีการเล่นให้ดูแล้วเนะสำหรับวันนี้แอดมินโอปอนะครับกับแชมเปี้ยนเด็กนะครับก็ลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรนะก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปกันดูได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ